ถ้าเขาไปเอาใครมานะชักนมแล้วก็ไอ้นั่นอ่ะ แล้วก็ตู้ NTR ชักนมเพื่อน
เฮ้ยบอลมันมีคนขาย
ครับรออยู่
R50 หรอ
ใช่ครับลุง
เท่าไหร่
แพงลุง400 ล้านลุง
ฮัลโหลพี่บางบอลสวัสดีครับ
300 ได้ปะ
โอ้โห300ต่อเหนื่อยเลยนะลุงเขาตีกันอยู่อะตอนเนี้ยเดี๋ยวผมพาลุงไปคุยไหม
ขาย ไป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  ไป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 
ถ้าลุงไปคุยลุงอาจจะเขาอาจจะขายให้ลุงก็ได้นะ
เออไปเดไปเด
เออเดี๋ยวเปิดรถสี่กันลุงแป๊บนึง
ดีฮะ
แล้วเราตีวันไหนอะ
ครับลุง
โทษโทษพี่โทษ
เราตีวันไหนอะบอล
เออ เราน่าจะได้ตีกันประมาณ22อะลุง
อ๋อโอเค
อุ้ยผมลุงเห็นใช่ไหม ใครอะแฟงเหรอ เออเว็บเหรอ เราน่าจะได้ตีกันประมาณ22แต่ลุงจะเข้าสล็อตกี่คนอะลุงผมจะเอาไปเข้าสล็อตไว้ก่อนเลยอะ
สักสี่
ใครใครบ้างครับลุง
มีกูไอเวทไอแฟงไอเต๋
ได้เลย เดี๋ยวรอพี่ตีมาเดี๋ยวผมพาไปเข้าสล็อตไว้ก่อนก็ได้ครับลุงสี่สล็อต
โอเค
เพราะฝั่งนู้นเขาไอ้นี่ไงเขาไปเอาไอ้พวกโง่ๆมาลงพวกขายขำอ่ะ
ฝั่งนู้นเขาจะไหวเหรอ
ก็ถ้าเขาไปเอาใครมานะชักนมแล้วก็ไอ้นั่นอ่ะ แล้วก็ตู้ NTR ชักนมเพื่อนรักลุงอ่ะลุงชักนมเพื่อนลุงอ่ะมาอยู่ฝั่งนู้นแล้วอ่ะ
ได้มันน้อย
ก็อยากตกโลอีกรอบอ่ะลุงตรงนั้นอ่ะ
ได้มันน้อยบอส
บานลุงวันก่อนมาขโมยรถพวกผมเล่นอยู่เลยเนี่ยกระทืบเล่นอยู่เนี่ยยังไม่ได้เข้าแก๊งอ่ะผมมาดันของอ่ะ ลุงเหลือเงินเท่าไหร่อ่ะลุง
น่าจะพันกว่า
ลุง ฮะ
พันล้าน
ใช่อ่ะลุง
เออ
ลุงเป็นพันล้านเลยเหรอ
ได้กูก็บอกเนี่ยกูจะใช้เงินนี่ไงตอนกูไม่อยู่ก็เอารถฝากไว้พวกมึงไง
เอาดีๆลุงเหลือเป็นพันล้านเลยเหรอลุง
เออ
อาปกติก็น่าจะได้ประมาณ6 โมงเช้าลุงโมเดลที่ประมูลมามัน polygon เยอะแล้วแบบ ขับไปชนเขาแล้วเขาแพ้แหละลุง
อ๋อ
คนอื่นอ่ะ แต่มันกินเกินอ่ะ
อ่า
ก็เลยต้องเปลี่ยน import มาแล้วนี่ลุงนารูโตะอ่ะ import จากส่งตรงมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวรอเขาน่าจะมา แต่ลุงอาจจะได้เสียเงินเพิ่มหน่อยนิดนึงนะลุง
เออมีปัญหา
10 ล้านลุง10 ล้านค่าสติกเกอร์ลุง
แล้วพวกนู้นมามีแจ็คเดอะริปเปอร์ด้วยป่ะ
น่าจะมีนะลุงน่าจะมีนะมึงลงตัวไปควาย <laughs> ฮัลโหลใครอ่ะ เออใครไอ้แฟงเหรอว่าไง เนี่ยกูนั่งรถมากับลุงเนี่ย กูกำลังจะไปหาพวกเอ็กอ่ะกูจะไปถามซื้อ50อ่ะ เออบ้านเวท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  เป็นอะไร
ลุงสวัสดีครับลุงสวัสดีครับสวัสดีครับลุง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมพาไป R50 R50 นี่ต้องสีขาวอะลุง
เออ สีดำก็ได้ขาวก็ได้
สีขาวนี่พี่แจ็คแล้วลุง ผมโดนลาก8 รอบจำไม่ลืมเลยวันนั้นอะ
แล้วมึงไอ้นี่ปะมึงตีเขามึงสถิติเป็นไงที่เนี้ย
ว่าไงนะครับลุง
ตีกันกี่รอบ
ตีกับใครครับ
MK อ่ะ
ไม่เคเหรอ อ่าตีกันประมาณ รอบแรก2-2ครับลุง รอบแรก2-2เพราะว่าเขา
อ่า
มีเปิดมาเปิดสองแก๊งก็เลยก็เขา2-2 ชนะ
อ่า
ฝั่งผมชนะแล้วก็รอบที่สองก็ ผมชนะครับสกอร์30-3ครับ และรอบที่สามเขาชนะครับสกอร์160-120ครับลุง
อุ้ย สูสี
เพราะว่ามันมีปัญหานิดหน่อยลุง มันมีปัญหากันเรื่องย้ำอาวุธอะลุงฝั่งเขาโดนย้ำแล้วเขาบ้าแล้วเขาไปย้ำอาวุธพวกผมอะ
อ๋อ
ย้ำแบบพวกย้ำแบบ คือเวลาออกจุดมาอะสมมติเป็นที่แฟมใช่ไหมถ้าเราไม่ต่อยสวนหรือไม่ยิงปืนหรือเอาง่ายไม่สู้อะก็ต้องพาไปเอาบัตรประกันถูกป่ะลุงเขากฎมันคล้ายๆกันแหละ
อ่า อ่าถูกต้อง
แต่เนี่ยแก๊งผมมันแค่เดินอะมันบอกว่าแก๊งผมเดินมันก็เลยไปเอาอาวุธอะลุง
<laughs>
มันย้ำไปสามคนอะ ว้าวเลยดิลุงก็เลยโดนจบไปครับผมก็เลยโดนแพ้ไปเพราะว่ามัน ฝั่งผมสกอร์โดนนำไงนี่แหละแก๊งนี่แหละลุงที่เขาขายอะ อยู่แถวนี้แหละต้องหามัน
ไหน MK อ่ะมึงว่าไหนอ่ะเดี๋ยวไปพาไปคุยเหรอไม่ใช่ MK เหรอเขาแข้งหน้าเขาหายเหรอ
ไอ้นี่ไงก็ R50 ไงลุงในวิธีมันมี R35 นะ ไม่แน่เขาอาจจะขายก็ได้นะลุง R35
ไม่มึงไปถามเขาเลยเนี่ยR50บอกขายปะมึงลองถามเขาก่อน
นี่แหละเขาอยู่ตรงนี้แหละลุงเนี่ยแถวนี้แหละนี่ไอ้แฟงไอ้แฟงไอ้แฟง
เนี่ยไอ้แฟรงค์
แฟงขึ้นมาเนี่ย โอ้โห รถ อะไรขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา รถกูมันมี8 ประตูที่ไหนอะ
มึงลองถามดิเพื่อนเขาอยู่ปะมึงลองถามดิฮัลโหลสวัสดีครับ
มันไปไหนแล้ววะเนี่ยเอ็กอะ ฮัลโหลฮัลโหลเอ็กเอ็กอยู่ไหมเอ็กอยู่ไหม
โหโหลโหล
เวทเวทเวทเอ็กอยู่ป้าเวท
ไม่อยู่ครับไม่อยู่ไม่อยู่
มันไปไหนมันไปไหน
อุ้มอยู่ครับ
อุ้มอยู่เหรอ
สี่แล้วสี่แล้ว
โทรไปหามันเลยลุงอุ้มอยู่อ่ะชิลอยู่แล้วล่ะ
บอล
ฮะ
กูจะพามึงไปดูอะไรนี่เดี๋ยวมึงขับรถตามกูมานะ
มาดูละไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวดูละ
ใกล้ๆใกล้ๆ
ผมเห็นมันขับรถกบนี่ทั้งวันเลยหน่วยแฟงมันบ้าเลยมันอะ
มึงตามได้ปะรถกบอะ ดูแม่งเลี้ยวเลย
ตามได้ดูมันไม่แรงมันไม่แรงมันไม่แรง
แต่ดูมันเลี้ยวเดี๋ยว
รถโคตรเหี้ยเลย ไม่ทำอะไรอ่ะ
โชว์กายกรรมให้มึงดูวะ
มึงจอดตรงนี้นะ
น่าขึ้น
อ่าอ่า
มึงจอดตรงนี้ไว้เดี๋ยวมึงดูล้อกบ
มันทำอะไรลงขายขับบ้านเนี้ย
เออทำเหี้ยอะไรอ่ะ
รถผมก็ทำได้ไม่ใช่เหรอเดี๋ยวอย่างเงี้ย เนี่ย
เออมันก็ทำได้กันหมดอ่ะมันทำอะไรอ่ะ
เนี่ยมันก็ทำได้ไม่ใช่เหรอมันบ้าอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ ไม่มึงเป็นอะไรอ่ะ
ไม่แบงค์ไปทำอะไรอ่ะ
take สองไม่ใช่มึงฟังก่อน take สองเมื่อกี้ล้อมันไม่ติดมึงลองดูใหม่
อะไรของมันวะลุงมันจะกายกรรมอะไรอ๋อ
อ๋อล้อมันจะติด ไอ้นี่ไปเลยล้อ มันติดรถมันหนักไง
เฮ้ย เฮ้ยฮะไอ้นี่มันไปไหนแล้วลุง
ไปไหนอ่ะ
เชี่ยอะไรเนี่ยไอ้สัส เฮ้ยมันขึ้นไปบนตึกเลยอะ อะไรอ่ะ
เห็นอะไรไหม
ไอ้เชี่ยอะไรอ่ะไอ้แบงค์
บอล มึงเห็นอะไรไหม มึงเห็นอะไรปะ
ก็เชี่ยอะไรไอ้สัส
เอาง่ายเหมือนพวกจิ้งจกเหมือนตุ๊กแก ล้อยางไม่ใช่
โอ้ลุง นี่ใครเล่นด้วยเนี่ยลุง
เอาดูใหม่ดูใหม่
อ๋อแต่มันโดนฮออยู่ไงมันโดนฮออยู่ โดนฮออยู่ โอ้โห
ไปแล้วน่ะ
มันขับได้เลยอ่ะ
อะไรวะเฮ้ยมันเป็นเพราะอะไรอ่ะ มันดูดเงินเกินไปแน่เลยค่าดาวฟอสเยอะแน่เลยลุง เงี้ย
อันนี้มันแล้วแอดมินประเทศนี้มันเหมือนไอ้เหี้ยเอกปะ
ยังไงครับลุง
อ่ะ
รถดีแล้วปรับอ่ะ
เดี๋ยวมันก็โดนแล้วครับลุงตกไปได้อยู่ไม่นานหรอก มันโชว์เยอะอย่างเงี้ย มันโชว์เยอะอย่างนี้เดี๋ยวมันก็ไปลุง เนี่ยเดี๋ยวโอ้โหไม่ทันว่ะน่าจะเอาเข้าลุงก่อน airdrop อ่ะ แต่ถ้าเกิดทัน airdrop ได้เล่นเลยเนี่ยลุง จะรอเอ็กอุ้มเสร็จอ่ะน่าจะอีกประมาณ5 นาทีอ่ะ
อืม
จะเหินละเอาไป airdrop ไหมลุงไปดูป้าย airdrop อ่ะมี MK นะในนั้นมี MK ด้วยนะลุง
เอาเหรอ ดูได้เย็ดดาวประเทศหนามกอล์ฟบายสัตว์
ใช่ลุงวิ่งเข้าไปหาเลย เออ
เจ็ดเค
นาทีเดียวกันกับบ้านลุงอ่ะ แต่คือมันเหินออกไม่ได้ลุง เฮ้ยเชี่ยเอ้ยผู้หญิงบานเลยตัด
อันนี้แก๊งมึงเหรอ
มันมีเจนไดมอนด์เฮดเลดี้ด้วยครับลุง
โหไอสัตว์กูอยู่ไงเนี่ย
เนี่ย
เย็ดแม่อ๋อผู้
ดูดิลุงเนี่ยนั่นแหละบึ้มเลย
อ๋อแก๊งผู้หญิงไดมอนด์เฮด
ลุงสวัสดีครับ
ครับครับลุงครับหญิงล้วน
อ๋อไม่หมายถึงคนละแก๊ง
คนละแก๊งครับลุงคนละแก๊งคนละแก๊งคนละแก๊ง
อ่าโอเคโอเค
แก๊งผมมีผู้หญิงคนเดียวครับลุง ที่เหลือคนละแก๊งครับลุงลุง warp ไป airdrop ดิลุงพิมพ์ ATP เลขหนึ่ง A มันเขียนว่า
ATP
A ลูก A ลูก A ลูก A พิมพ์ ATP airdrop A นะ
พิมพ์ว่าไง นะพี่บอล
ครับ ATP ATP แล้วก็
ATP
enter เลยนะลูก A
A T
ลูกเอ
ลูก A มันจะอยู่อันที่สองอ่ะแก๊ง A เห็นไหม warp ไปเลย
มา
ไปที่ไหนอะไปสองเหรอ
ATP tier 2น่าจะใช่ลงเอาเนี่ยผมไปแล้วเด้อนั่น ATP แล้ว enter enter เลย